สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Over Re v i e วิกันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายนะครับด้วยความเดิมตอนที่แล้วโกฮังกับเบจิต้านะครับต้องปะทะก,กับเจ้าไอและดูเหมือนว่าเบจิต้านะครับเขาจะเสียท่าในการต่อสู้ครั้งนี้แล้วเรามาดูกันต่อดีกว่านะครับว่าโกฮังจะสามารถช่วยเบจิต้าได้หรือเปล่าและสำหรับใครที่ไม่ได้ดูตั้งแต่ตอนที่หนึ่งะครับเลื่อนไปใต้เดฟคลิปชั้นนี้เลยนะครับสามารถเลื่อนกลับไปดูได้เลยโอเคถ้าหากดูแล้วเราไปรับชมกันต่อเลยในขณะที่โกเทนคูสกับอุบุ กำลังปะทะก,กับไอ้อยู่ดูเหมือนว่าโกฮังเขาจะมีไอเดียอะไรบางอย่างในการที่จะสามารถประทะก,กับไอได้ปังเดี๋ยวลูกใช้เครื่องนั้นยิงคลื่นบูทมาใส่พ่อนะแต่ว่าถ้ายิงคลื่นบูทนี้ไปใส่คุณพ่อคุณพ่อจะกลายเป็นลิงยักษ์นะคะพ่อรู้ปังว่าพ่อจะเป็นลิงยักษ์แต่เราไม่มีทางเลือกแล้วนะเพราะว่ามันเป็นหนทางเดียวที่พ่อจะสามารถกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่4ได้เหมือนกับคุณเบจิต้าเอาแล้วล่ะครับดูเหมือนว่าโกฮังเขาจะยอมเสี่ยงในการเป็นลิงยักษ์เพื่อจะกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่4ให้ได้ ตอนที่เราเคยสู้กับคุณเบจิต้าเองเราก็เคยเป็นลิงยักษ์มาแล้วและได้สติคืนมาเพราะคุณพ่อกับคุณคุไดรินอาจเป็นพราะสายเลือดมนุษย์ที่เรามีอยู่ก็เป็นไปได้เราจึงสามารถควบคุมตัวเองได้ป้างเดี๋ยวลูกฟังพ่อนะตอนที่พ่อเป็นลิงยักษ์ลูกช่วยพูดกับพ่อด้วยและพูดให้พ่อสามารถกลายร่างเป็นซุปเปอร์ไซยาขั้นที่สีให้ได้ล่ะ พอเชื่อว,ว่าถ้าพ่อได้ยินเสียงของลูกพ่อจะต้องกลายร่างเป็นซูเปอร์ไซ่าคั้นที่4ได้อย่างแน่นอนหลังจากที่โกฮังสั่งเสียกับปังเสร็จแล้วเขาให้ปังนะครับยิงคลื่นบูสใส่เขาเพื่อเขาจะแปลงร่างเป็นลิงยักษ์ซึ่งมันเป็นหนึ่งในกระบวนการในการที่เขานะครับจะสามารถแปลงร่างเป็นซูเปอร์เซ่าคันที่4ให้ได้ คลื่นบลูถูกยิงไปที่โกฮังแล้วและทันใดนั้นเองโกฮังได้กลายร่างเป็นลิงยักษ์ที่สุดแสนน่ากลัวเจ้าไอถึงกับตกใจเมื่อเขาได้เห็นลิงยักษ์เป็นครั้งแรกด้วยโกฮังที่เป็นลิงยักษ์ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยเขายิงพลังนะครับเรียกได้ว่ามั่วซั่วไปหมดเลยแหละครับ ทางด้านปังเธอพยายามเรียกสติพ่อของเธอให้กลับมาสมบูรณ์แบบให้ได้มากที่สุดไม่อย่างนั้นแล้วก็ก็คงจะไม่สามารถกลายร่างเป็นซูเปอร์เซย่าคั้นที่4ได้คุณพ่อคะหนูไงลูกสาวของคุณพ่อคุณพ่อได้โปรดตั้งสติด้วยนะคะไม่อย่างนั้นแล้วก็พวกเราแย่แน่เลยค่ะดูเหมือนว่าโกฮังเขาจะสามารถตั้งสติได้แล้วจึงทําไม่เกิดสุดอยอดนักรบซ ah, ูเปอร์เซย่าคันที่4ที่ทุกคนต่างตกตะลึงเยี่ยมเลยคะ่ะคุณพ่อ,ค,พอคุณพ่อกลายร่างเป็นซ ah, ูเปอร์เซย่าคันที่4ได้แล้วเจ๋งใช่ไหมล่ะปัง ขอบใจมากเลยนะเอาละพ่อพร้อมสู้แล้วบ้าชมัดยากเลยเจ้าลูกชายของคาลสตมันสามารถกลายร่างเป็นซูเปอร์ไซยาขั้นที่สี่ได้ด้วยหรือไงรู้สึกงุนงิดชมัดยากเลยทางด้านโกเทนกับอูบูนะครับทั้งสองคนก็ตกใจแหละครับที่เห็นโกฮังสามารถกลายร่างเป็นซูเปอร์ไซยาขั้นที่4ได้ดูเหมือนว่าตอนนี้โกฮังนะครับจะเรียกรวมพลในการที่จะรุมเจ้าไอ้แล้วล่ะครับ ฉันก็แทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าลูกชายของเจ้าฟริเซอร์มันจะร้ายกาจได้ขนาดนี้โกฮังแกอย่ามาขวางทางสู้ของฉันแล้วกันเอาล่ะพวกเราลุยเลยเบจิต้ากับโกฮังเริ่มการต่อสู้เขาพุ่งไปด้วยความเร็วสูงนะครับทั้งสองคนนะครับร่วมกันใช้หมัดในการต่อยเจ้าไอแต่ดูเหมือนว่าเจ้าไอนะครับมันจะเก่งใช่ย่อยเลยมันสามารถรับทุกกระบวนท่าของทั้งสงคนได้ ทางด้านอูบุกับโกเทนคูตทั้งสงคนจึงร่วมมาช่วยต่อสู้แต่ดูเหมือนว่าเจ้าไอ้ก็ยังสามารถหลบทุกกระบวนท่าได้เช่นกันเร็วมากใช่ไหมแกเอาอันนี้ไปกินละกันบิ๊กแบงแอทแท็งั้นผมช่วยได้ครับซูเปอร์ช็อกโกแลตบีมฮ่าฮ่าลืมโกเทนคูดได้ยังไงไกอาแคนนอน นี่จะโกหังยืนบื้ออยู่ทำไมรีบจัดการมันซะได้เลยครับคุณเบจิต้าพลังคลื่นเตาสถานฟ้า เอาแล้วล่ะครับดูเหมือนว่าหนนี้เจ้าไอ้นะครับจะโดนทุกคนรวมพลังในการยิงใส่มันและดูเหมือนว่านะครับมันไม่สามารถหลบได้ด้วยหรือว่าพวกโกฮังจะเป็นผู้ชนะแล้วเยี่ยม,มากพวกโกฮังทําได้แล้วดูเหมือนว่าพลังมหาศาลนะครับที่พวกโกฮังโจมตีใส่เจ้าไอ้นะครับจะสั่นสะเทือนไปทั้งโลกหมดเลยถึงขนาดที่เทนชิงฮังกับเจ้าสื่อนะครับรับรู้ได้ถึงพลังที่มหาศาลขนาดนี้สําเร็จแล้วใช่ไหมครับคุณเบจิต้า เหนื่อยใช้เล่นเหมือนกันแฮะใช้พลังมากกว่าที่คิดไว้อีกแต่ดูเหมือนว่าพลังของทุกคนนะครับจะไม่เพียงพอในการที่จะล้มเจ้าไอได้เลยแม้แต่น้อยนิดบ้นอนะมีจริงใช่ไหมจนนด้มันรอดมาได้ยังไง เจ้าไอมันรอดมาจากความตายได้เล่นเอาทุกคนนะครับต่างตกตะลึงในความสามารถที่เหลือล้นของมันเป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวเอาละคราวนี้ถึงตาที่ข้าจะลงมือบ้างแล้วมันหมดเวลาของพวกแกแล้วละข้าให้สัญญาว่าพวกแกเนี่ยจะไม่ทรมานสักเท่าไหร่เพราะข้าจะใช้พลังที่แท้จริงของข้าในการจัดการแกเพียงแค่รวดเดียวพิจิต้าถึงกับตกใจแหละครับเมื่อทราบว่าเจ้าไอยังมีร่างที่แท้จริงของมันอีก ใช่แล้วข้าสามารถแปลงร่างได้อีกขั้นหนึ่งนะจงระวังไว้ด้วยละกันเหตุการณ์ถูกตัดไปที่โลกของท่านไคโอชินท่านมหาเทพครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วโอ้โหแม่หนูคนนั้นเนี่ยคุณดี เลยอยากจะสะบือก็อคือเหลือเกินนี่ไม่ใช่เวลาที่จะทําแบบนั้นนะครับท่านมหาเทพไม่เห็นจะต้องโกรธอะไรขนาดนั้นเลยนี่นาะเจ้าชินอย่าคิดอะไรง่ายๆแบบนั้นสิครับตอนนี้โลกเกิดเรื่องใหญ่แล้วนะครับท่านมหาเทพแล้วมันเรื่องอะไรกันล่ะก็เจ้าฟลิสเซอร์คนที่ต้องการปกครองจักรวาลเมื่อนานมานี้มันมีลูกชายด้วยสิครับลูกชายของมันต้องการต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกรง่งหรือพูดง่ายๆก็คือคุณโกคูก็เลยมายัางโลกไงครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองแต่ว่าเจ้าโกคูมันไม่อยู่แล้วไม่ใช่หรอแปลว่าก็ต้องสู้กับเจ้าเบจิต้าไม่งั้นก็โกหังสินะใช่แล้วครับแต่ประเด็นก็คือเจ้าไอมันแข็งแกร่งกว่าเจ้าฟรีเซอร์ตั้ง10เท่านะครับอ๋ออย่างนี้ก็เข้าใจแล้วมันเลวร้ายจริงๆนั่นแหละท่านมหาเทพครับมันไม่มีหนทางที่พวกเราจะสามารถช่วยได้เลยเหรอครับโชคร้ายหน่อยนะทําอะไรไม่ได้เลยและถ้าหากพวกเราชุบชีวิตคุณโกคูขึ้นมาล่ะครับท่านมหาเทพ ไม่ได้รอกชุบมาไม่ได้ตอนนี้การชุบชีวิตเจ้านั่นมันเป็นไปไม่ได้เลยละฉันเองก็อยากจะทําอะไรบ้างแต่เราม,มีทางเลือกเลยตอนนี้ก็ได้แต่หวางพึ่งแค่โกฮังกับเบจิตาเท่านั้นแต่ว่าศัตรูที่ทั้งสองคนนั้นเจอแข็งแกร่งมากเลยนะครับถึงแม้ว่าสองคนนั้นจะร่วมมือกันก็อาจจะไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับแม้แต่น้อยนิดยังไงซะถ้าเจ้าพวกนั้นไม่สามารถเอาชนะการทดสอบครั้งนี้ได้โลกก็คงต้องพินาศย่อยยับไปอย่างแน่นอน ท่านมหาเทพหมายความว่ายัางไงครับแล้วเจ้าจะเข้าใจในภายหลังเองตอนนี้พวกเราได้แต่เฝ้าดูเท่านั้นแหละทำได้แค่นี้เองเหรอครับ ก่อนนะโลกเองก็เผชิญวิกฤตมามากมายหลายครั้งแล้วมันก็คงจะถึงคราวที่จะต้องย่อยยับไปเสียทีเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่บ้านของผู้เท่าเต่านะครับดูเหมือนว่าผู้เท่าเตานะครับจะสบายใจนะครับในการดูหนังสือโปนโดยที่เขาไม่ได้สนใจใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ดูเหมือนว่าครลินตอนนี้นะครับจะใจร้อนนะครับแล้วก็อยากไปช่วยแต่หมายเลขสิบแปดนะครับก็ทําการเบรกไว้ก่อนตอนนี้ผมเสียใจมากเลยผมไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยผมมันไม่มีประโยชน์แล้วล่ะครับ ไม่ต้องกังวลใช้ชีวิตแบบง่ายๆสบายๆเถอะคุริลินถ้าโลกเป็นอะไรไปขึ้นมาพวกเราก็ตายด้วยกันตอนนี้เราก็มีแต่เชื่อใจเบเจิต้ากับเจ้าโกฮังเท่านั้นเหตุการณ์ถูกตัดมาที่การต่อสู้อีกหนึ่งครั้งดูเหมือนว่าตอนนี้พลังของเจ้าไอ้นะครับจะมหาศาลมากๆเลยและดูเหมือนว่าโกฮังเขาจะลำบากแล้วละครับในการประทะก,กับเจ้าไอ้ทันใดนั้นเองเจ้าไอ้นะครับจากที่มันโมไว้ว่ามันยังมีอีกร่างหนึ่งมันจึงทําการแปลงร่างนะครับเป็นขั้นต่อไปซึ่งแน่นอนแหละครับว่าพลังของมัน มหาศาลจนทําให้ทุกคนนะครับต่างหวาดกลัวและตกตะลึงในพลังของมันเป็นอย่างมากดิจิต้าถึงกับตกใจพลังของ I. ไอป้ไปไม่ได้พลังของมันสูงอะไรขนาดนี้แย่แ yeah, ล้สิครับพวกเราไม่น่าจะชนะมันได้นะครับพลังของมันช่างมากเหลือเกิน ทางด้านโกฮังเขารีบเตือนปังให้หนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้แต่ดูเหมือนว่าถึงแม้ว่าตอนนี้ปังจะหนีไปไหนนะครับก็คงจะไม่ทันแล้วเพราะพลังของเจ้าไอตอนนี้มันมหาศาลและมันสามารถทําลายล้างโลกได้ด้วยน้ำมือของมันหรือว่านี่จะเป็นจุดจบแล้วของโลกที่เจ้าไอมันมาเยือนโลกเอาแล้วล่ะครับตอนนี้เจ้าไอนะครับมันได้แปลงร่างเพิ่มเป็นขั้นต่อไปนะครับและเรื่องเราจะเป็นยังไงนะครับไอมันจะล้างโลกได้หรือเปล่านะครับหรือโกฮังกับเบจิต้านะครับจะสามารถร่วมมือใน การปะทะกับเจ้าไอได้นะครับแน่นอนแหละครับว่าถ้าใครนะครับอยากจะทราบเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็กด s u b สไคร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับและใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูตั้งแต่ตอนที่1นนะครับสามารถเลื่อนไปใต้เดฟพิชชันนี้ได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้เลยนะเป็นเพลย์ลิสต์นะครับตั้งแต่ตอนที่1จนถึงตอนปัจจุบันนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับและสําหรับใครนะครับที่สปอยคลิปนี้นะครับผมเตือนนะครับว่าถ้ายังสปอยบ่อยๆนะครับเดี๋ ไปเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการเสียทารถในการรับชมนะครับแล้วผมเตือนหลายครั้งแล้วว่าได้โปรดนะครับอย่าสปอยนะครับเพราะว่ามันเป็นการสปอยเนี่ยบางท่านที่ไม่เคยได้รับชมนะครับเขาจะเสียทารถอย่างแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยละกันนะครับเรื่องนี้นะครับขอให้รณรงค์นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าทำเนาะก็น่าจะเข้าใจกันนะครับและใครนะครับที่กดซับสไคร์แล้วและกดกระดิ่งนะครับอย่าลืมนะเวลากดกระดิ่งเนี่ยให้กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพราะถ้าคุณไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับมันนะครับจะไม่แจ้งเตือนุก ความมันแบบนี้ผมฝากไว้ด้วยละกันนะครับอย่าลืมนะกด Subscribe ด้วยวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ